せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 47 เจียงหร่วนซาถอนหายใจ รีบอุ้มเสี่ยวจินหลี่ตามไป ตัวเอกไปแล้ว งานเลี้ยงพลันคึกคักขึ้นมาทันที ตายแล้ว คนงามบอกว่าอยากตอบแทนท่านอ๋อง จะตอบแทนอย่างไร ฮึฮึจะตอบแทนอย่างไรได้เล่า สตรีตอบแทนบุรุษคงไม่แคล้วเป็นเรื่องนั้น หรือว่าพวกท่านไม่รู้ว่าคนงามเมื่อครู่เป็นใคร นางคือฮูหยินผู้ร่ำรวย ที่ชื่อเสียงเลื่องลือใน 2-3 ปีมานี้ไงล่ะ ว้าว คราวนี้ท่านอ๋องได้กำไรแล้ว คนงามผู้นี้ทั้งเลอโฉมทั้งร่ำรวย
คราวนี้กลุ่มคนกินเผือกที่จับกลุ่มซุบซิบกันอยู่ทายถูกแล้ว เจียงหรวนซาอยากให้เซินจี้ไปได้รับทั้งเงินทั้งคนงามจริงๆ นางอุ้มเสี่ยวจินหลี่ไว้ขณะเดินตามหลังเซินจี้ไปจวนจิ้งอันอ๋องไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ทางเดินคนตาบอดที่นางสร้างให้เซินจี้ไปยังอยู่ แถมยังมีต้นดอกกุ้ยที่นางชอบเพิ่มมามากมาย คิดดูแล้วเซินจี้ไปคงปลูกไว้เพื่อระลึกถึงนาง ผู้ชายคนนี้พอรักลึกซึ้งขึ้นมา ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เจียงหร่วนซาอดยิ้มไม่ได้ เขาเก็บนางไว้ในหัวใจตลอดมา นางเบิกบานใจมาก ขณะเดียวกันก็กังวลเล็กน้อย เซินจี้ไปรักนางขนาดนั้น รักจนรักบ้านก็เผื่อแผ่ถึงอีกาบนบ้านด้วย ชอบหญิงอัปลักษณ์ไม่ชอบคนงามแล้ว แถมยังคิดจะหาตัวแทนความรักอีก นางจะเอาชนะตัวเองในอดีตได้อย่างไร นี่คือปัญหา นางเอาแต่นึกถึงเรื่องนี้ เลยไม่ได้ใส่ใจดูทาง ไม่ทันระวัง เซินจี้ไปที่หยุดฝีเท้ากระทันหัน นางรีบหยุดฝีเท้า ถึงได้ไม่ล้มหน้าขมำทั้งที่อุ้มเสี่ยวจินหลี่อยู่ เสียงเซินจี้ไปดังขึ้น
อย่าวิ่งมั่วซั่วไปทั่ว ไปนั่งในห้องโถง ช่วยพ่อต้อนรับแขก
ทราบแล้วท่านพ่อ เจียงหร่วนซาชะงัก เสียงนี้ นาทีต่อมาเซินจี้ไปก็เบี่ยงตัวออก เจียงหร่วนซากับเจ้าของเสียงจึงได้พบหน้ากัน อย่าเยียนหุยไร้คำกล่าว เจียงหร่วนซาก็เช่นกัน เวน นางพันคำนวณหมื่นคำนวณไฉนจึงลืมคำนวณถึงเสี่ยวเหยียนหุยไปได้ คนผู้เดียวบนโลกนี้ที่เคยเห็นรูปโฉมที่แท้จริงของนาง แถมยังช่วยนางประดิษฐ์หน้ากากหนังมนุษย์ นางดันมองข้ามไปเสียแล้ว เจียงหรวนซารู้สึกว่าตนตายแน่ ขณะที่สมองนางหมุนเร็วจี ครุ่นคิดว่าถ้ายาเยียนหุยร้องเรียกนางว่าท่านแม่ นางจะคลี่คลายสถานการณ์อย่างไร ไม่ให้ตายไวเกินไป ใครจะรู้ว่าหลังจากยาเยียนหุยตกตะลึงสักพัก กลับทำแค่พยักหน้าให้นาง จากนั้นก็เดินอ้อมนางไป เจียงรวนซางุนงง เสี่ยวจินลี่สร้างโชคดีให้นางอีกแล้วใช่หรือไม่ ยาเยียนหุยเป็นพวกมองผ่านตาไม่ลืม แต่กลับจำนางไม่ได้ทว่ายาเยียนหุยที่เลี้ยวหัวมุมของระเบียงทางเดิน แล้วก็พลันกระโดดตัวลอยอย่างไร้ซุ้มเสียง ตื่นเต้นจนตาแดงเรื่อ ท่านแม่ของเขากลับมาแล้ว หลายวันมานี้ เขาได้ยินมาแล้ว ท่านแม่ของเสี่ยวจินลี่ ก็คือฮูหยินผู้ร่ำรวย ผู้โด่งดังคนนั้น นึกไม่ถึงเลยว่าฮูหยินผู้ร่ำรวย ก็คือท่านแม่ของเขา เสี่ยวจินลี่เอง ก็เป็นน้องสาวของเขาจริงๆ ท่านแม่ของเขาฉลาดเหลือเกิน จะต้องกลัวว่าท่านพ่อของเขาอยากแก้แค้น ก็เลยเปลี่ยนสถานะใหม่กลับมา อย่าเยียนหุยจินตนาการละครฉากใหญ่ในสมองตัวเอง รวมถึงตัดสินใจว่าจะเก็บรักษาความลับนี้ไว้ แทนท่านแม่ของตนต่อไป เขาโตแล้ว บ่าอันแข็งแกร่งของเขาสามารถแบกรับภาระได้มากกว่าเดิมแล้ว เจียงรวนซาไม่รู้เลยสักนิดว่าเพื่อปกป้องตัวตนของนางแล้ว เขาต้องจ่ายอะไรไปบ้าง ยามนี้นางมีแค่ความรู้สึกเหมือนรอดตายมาได้เท่านั้น วันนี้ตื่นเต้นเกินไปแล้วจริงๆ นางรู้สึกว่านางต้องเกาะเสาเพื่อทำให้ตัวเองใจเย็นลง ซึ่งในความจริงนางก็กำลังทำแบบนั้น มือหนึ่งอุ้มเสี่ยวจินลี อีกมือเกาะเสา เซินจี้ไปหันกลับมา ก็เห็นนางทำท่าฮึกเหิมกล้าหาญ เขาอดรู้สึกขบขันไม่ได้ รวนรวนของเขากลับมาแล้วจริงๆ บนโลกนี้ไม่มีผู้ใดแปลกประหลาดเท่านางแล้ว เซินจี้ไปเก็บรอยยิ้ม กลับคืนสู่ใบหน้าเย็นชาของเขา พลางเอ่ยว่า ไม่เดินหรือ หา เจียงหรวนซาร้องออกมา จากนั้นก็รีบเอ่ยต่อ เดินเดินเดิน เดินแล้วเจ้าค่ะ ข้าเหนื่อยก็เลยพักหายใจ ว่าแล้วนางก็หัวเราะคิกคิก พลางอุ้มเสี่ยวจินลี่ เดินไปทางห้องหนังสือของเซินจี้ไป เซินจี้ไปมองท่าทางลนลานของนาง ทันใดนั้นพลันรู้สึกว่าการเล่นละครเป็นเพื่อนภรรยาเหมือนจะมีความน่าสนใจตามแบบฉบับคู่สามีภรรยาอยู่เล็กน้อย เขายิ้มเดินทอดน่องตามไป หลังจากเดินไปได้สักระยะเซินจี้ไปพลันเอ่ยปากว่า หูหยิน เจียงหร่วนซาหัวใจเต้นกระตุก ราวกับเวลาหมุนย้อน หวนกลับไปเมื่อครั้งวันวาน ในอดีตเขาก็เคยเรียกนางแบบนี้ แฝงแววเยาะเย้ยเอาไว้เล็กน้อย ตามจิตใต้สำนึก เจียงหร่วนซารู้สึกว่าพอกลับจวนจิ้งอันอ๋อง สมองของนางก็ใช้การไม่ค่อยได้อยู่บ้าง นางรีบหันหน้ากลับไป ครั้นเห็นเสี่ยวไปที่คุ้นเคย แม้แต่ลิ้นก็ยังแข็งทื่อ อะไรหรือเซินจี้ไปเอามือไพร่หลัง อาภรณ์แพรไหมผืนดำ ปักลายเมฆา ขับให้เขายิ่งดูสูงศักดิ์สง่างาม ดุจหงส์ดุจมังกร เขาพลันแย้มยิ้ม เอียงคอน้อยๆแล้วถาม เจ้าจะไปที่ใดหรือ พอเขายิ้ม แม้แต่ทิวทัศน์หิมะภูเขาจำลองในจวนอ๋อง ก็ยังหม่นแสงไร้สีสัน เจียงรวนซาตกอยู่ในความลุ่มหลงจนสับสน อดทนอดกลั้นอย่างยากลำบาก กว่าจะสะกดไม่ให้กรีดร้องกุมอก แบบคนคลั่งรักได้ ตายละ ผู้ชายคนนี้หล่อเหลาเกินไปแล้ว เมื่อก่อนนางต้องน้ำเข้าสมองแน่ๆ ถึงคิดจะยกเขาให้รานหลิวฮาวา เทพเซียนแบบนี้ควรเก็บไว้คนเดียวตกลงไหม นางตัดสินใจแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นของนาง ใครก็ห้ามมาแย่งกับนาง พวกเราไม่ได้จะไปที่ห้องหนังสือหรือ นางจำได้ว่าเวลาเซินจี้ไปคุยธุระ หรือพบแขกก็จะไปที่ห้องหนังสือ เซินจี้ไปพยักหน้า ไปที่ห้องหนังสือนั้นไม่ผิด แต่ว่าเขาเลิกคิ้วกล่าว ฮูหยินคุ้นเคยกับทางเดินในจวนอ๋องของข้าเหลือเกิน ข้ายังไม่ได้บอกเลยว่าห้องหนังสือไปอย่างไร ฮูหยินก็รู้ทิศทางแล้ว หรือว่าเมื่อก่อนฮูหยินเคยเป็นคนในจวนอ๋องของข้า ไม่จริงนะ นี่เพิ่งวันแรกที่เล่นละครสวมบทบาทเองนะ นางจะตกม้าตายแล้วหรือ เจียงหรวนซารู้สึกว่านางต้องเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับตำแหน่งของตนแน่นอน กลับมาเยี่ยงราชาบ้าบออะไรกัน ยามนางอยู่ต่อหน้าเซินจี้ไปก็ยังคงเป็นห่านหัวทื่อเหมือนเดิม โชคดีที่ห่านหัวทื่อไม่โง่ พริบตาเดียวก็คิดแผนช่วยเหลือออกแล้ว นางอุทานอะออกมา ถามเซินจี้ไปว่า ข้าแค่เดินไปเรื่อยเปื่อยทำไมหรือข้าเดินผิดทางหรือต้องไปอีกทางนึงทันใดนั้นนางก็แซงหันกายเดินไปอีกทิศทางหนึ่งแทนเซินจี้ไปเห็นท่าทางลนลานของนางก็รู้สึกเพียงว่าความสนุกระหว่างสามีภรรยาช่างตื่นเต้นเร้าใจขึ้นทุกทีแล้วเขาไม่กล้าหยอกนางมากเกินไปรีบคลี่คลายสถานการณ์ให้นางทันที เจ้าไม่ได้เดินผิดหรอกทางนี้พูดจบแล้วเขาก็เดินไปเบื้องหน้านางเดินนำทางนางไปยังห้องหนังสือคราวนี้เจียงหร่วนซาว่าง่ายแซงทำเป็นว่าตนมาจวนจิ้งอันอ๋องครั้งแรกก้มหน้าก้มตามองพื้นท่าทางสงบเสงี่ยมอยู่ในกฎระเบียบของนางทำให้เซินจี้ไปอดมองนานขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ทำไมรวนรวนของเขาถึงน่ารักขนาดนี้นะเซินจี้ไปเดินไปถึงข้างห้องหนังสือหัวใจอ่อนยวบเหลวเป๋วอดทอดเสียงนุ่มลงกว่าเดิมไม่ได้ ที่นี่ไม่มีคนแล้วเจ้ามีอะไรจะพูดก็สามารถพูดได้เลยเซินจี้ไปกล่าวจบก็หันหน้ากลับไปเห็นเสี่ยวจินลี่ซบอยู่บนไหล่เจียงรวนซาหลับปุ๋ยไปแล้วเด็กหนอเด็กพอได้เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดมารดาก็หลับฝันหวานมีความสุขเป็นพิเศษเซินจี้ไปเดินเข้าไปเอ่ยว่า ส่งมาให้ข้าเถอะเจียงรวนซาอุ้มเจ้าก้อนตุ้ยนุ้ยเดินมาได้สักระยะแล้วเหนื่อยแทบแย่แล้วจริงๆอยากให้มีคนมาช่วยใจจะขาด อ้อมกอดท่านแม่อบอุ่นมากแต่อ้อมกอดท่านพ่อกว้างใหญ่มากนะนางค่อยๆอุ้มเสี่ยวจินลี่ส่งให้เซินจี้ไปอย่างระมัดระวังแต่นางลืมไปเลยว่าท่าทางการรับเด็กจากอ้อมแขนนางเดิมทีก็ต้องขยับเข้ามาใกล้มากอยู่แล้วเซินจี้ไปเคลื่อนกายเข้ามาใกล้มากใกล้จนลมหายใจรินรดอยู่ที่ปลายจมูกท่าทางของเจียงหรวนซาแข็งค้างค่อยๆเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยศีรษะเฉียดผ่านปลายคางเซินจี้ไปพอดีหากนางเงยหน้าสูงกว่านี้อีกนิดถัดลงมาก็คือจมูกกับริมฝีปากเสียงหัวใจเต้นของเจียงหรวนซาเหมือนเสียงกลองในวันเปิดธุรกิจร้านเสริมสวยของนางอย่างไรอย่างนั้นเต้นดังตึกตึกดังจนนางกลัวว่าจะทำให้เสี่ยวจินลี่ตื่นแผลขนตาที่ไหวระริกของนางสะท้อนสู่ในตาเซินจี้ไปเซินจี้ไปชะงักเลิกคิ้วขึ้นพลางกล่าว เข้าใกล้ข้า ทำให้เจ้าประหม่าหรือ เจียงหรวนซาอ้าปากได้ยินเซินจี้ไปกล่าวเสียงทุ้มต่ำว่า
เจ้าก็ควรประหม่าจริงๆนั่นแหละ
ถ้าไม่ติดว่ามีเสี่ยวจินหลี่อยู่ด้วย เขาก็กังวลว่าตนจะอดใจไม่ไหว ดึงภูตน้อยตนนี้เข้ามาในอ้อมกอด จากนั้นก็โยนลงบนเตียงอีกครั้ง เจียงหรวนซากลับคิดไปอีกทาง ตอนนี้การชื่นชมความงามของเซินจี้ไปผิดแปลกไป หรือเขากำลังสื่อความในบางอย่าง ถ้านางเงยหน้าจูบ เขาจะตีนางไหม เมื่อก่อนตอนป่วยเป็นโรคกลัวสตรี เขาไม่ยอมให้คนอื่นแตะต้อง ตอนนี้โรคน่าจะยกระดับกลายเป็นกลัวหญิงงามไปแล้ว พอนึกถึงโรคกลัวหญิงงามที่นางตั้งชื่อขึ้นเอง เจียงหรวนซาพลันหลุดหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เซินจี้ไปไร้คำกล่าว พอนางหัวเราะ บรรยากาศวาบหวามเปี่ยมเสน่ห์พลันหายวับ เซินจี้ไปรับเสี่ยวจินหลี่มาจากอ้อมแขนนางอย่างจนปัญญา หันกายไปวางร่างน้อยลงบนตั่งนุ่ม จากนั้นก็เรียกบ่าวรับใช้ให้ไปเอาผ้าห่มมาอย่างเอาใจใส่ ในห้องหนังสือวางเตาไฟไว้ มีคนมาจุดไฟไว้ก่อนแล้ว ถ่านไหม้เปรี้ยเปรี้ยอบอุ่นยิ่งนัก วันนี้เจียงหรวนซาตื่นแต่เช้าตรู่มาแปลงโฉมตัวเอง ครั้นถูกถ่านมอบไออุ่น ก็พลันรู้สึกสบาย จนหาวออกมาเบาๆ ประกอบกับอยู่ในสภาพแวดล้อมอันคุ้นเคยทำให้รู้สึกปลอดภัยเป็นพิเศษ ความง่วงจึงจู่โจมเข้ามา โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า บ่าวรับใช้นำผ้าห่มมาให้อย่างว่องไว เจียงหรวนซารับมาแล้วห่มให้เสี่ยวจินลี่เสี่ยวจินลี่ครางทันที เจียงหรวนซารีบโน้มตัวลงไปตบหลังกล่อมนางเบาๆ กล่อมไปกล่อมมา ร่างกายของนางก็ค่อยๆโน้มต่ำลงเรื่อยๆ สุดท้ายก็ฟุบลงบนตั่งนุ่มผล็อยหลับไป เซินจี้ไปผู้เป็นพยานรู้เห็นทุกการกระทำอยู่ด้านข้าง
หูหยิน
เขาลองหยั่งเชิงเรียก ไม่มีการตอบรับ หลับไปแล้วจริงๆ ไหนบอกว่ามีเรื่องจะพูดกับเขา ไหนบอกว่าจะตอบแทนเขาไง เซินจี้ไปโคลงศีรษะอย่างจนปัญญา เขาเดินเข้าไปใกล้ โน้มตัวลงมองนาง เข้าไปใกล้แล้วเรียกอีกครั้ง
หูหยิน
ยังคงไม่มีการตอบรับ สายตาของเซินจี้ไปจ้องมองใบหน้านาง ก่อนหน้าที่นางจะร่วงจากหน้าผา เขาเคยเห็นใบหน้านี้มา2 ครั้งแล้ว ครั้งแรกคือตอนที่สายตาเขากลับมาเป็นปกติ นางเกาหน้ากากของตัวเองจนหลุด โดยไม่ได้ตั้งใจ อีกครั้งหนึ่งคือ คืนที่ร่วมห้องหอกัน เขาพรมจูบลงบนดวงหน้านี้นับครั้งไม่ถ้วน เซินจี้ไปยื่นมือออกไปอย่างระมัดระวัง ว่าเส้นสายเขาโครงพาแผ่วบนใบหน้านาง สายตาเปี่ยมแววอ่อนโยน ที่แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่รู้ตัว นี่ต่างหากคือรูปโฉมที่แท้จริงของนาง เขาไหลเรียวคิ้วของนาง เรื่อยมาจนถึงจมูก จากนั้นก็ค่อยๆแตะลงบนกลีบปากของนาง แล้วนวดคลึงเบาๆ สีชมพูนุ่มนิ่ม เขาจำรสชาตินั้นได้ หวานยิ่งนัก หวานจนคนเมาไม้ทำให้คนลิ้มรสอย่างอร็ดอร่อย นาทีต่อมา เขาพลันหัวเราะเบาๆ นางหลับแล้ว การกระทำเช่นนี้ของเขาเหมือนกำลังลอบหาเศษหาเลย ไม่ใช่การกระทำของวิญญูชน แต่เซินจี้ไปไม่อยากเป็นวิญญูชนต่อหน้าภรรยาตัวเองสักนิด เพื่อเจ้าแล้ว เป็นเดรัจฉานในคราบสุภาพบุรุษ แล้วจะเป็นอะไรไปเล่า เซินจี้ไปพึมพำเบาๆ ค่อยๆก้มหน้า ประทับจุมพิษลงบนริมฝีปากนาง อย่างทนุถนอมและหนักแน่น เขาคลอเคลียไม่ห่าง ราวกับอยากชดเชยทุกสิ่งในช่วงเวลา3 ปีที่หายไป ทั่วห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงถ่านไฟประทุเปรี้ยเปรี้ย ตอนเจียงหร่วนซาตื่นขึ้น ความรู้สึกแรกคือ ริมฝีปากชาเล็กน้อย นางถูริมฝีปากอย่างจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วก็เม้มเบาๆ นางก้มหน้า บนร่างมีผ้าห่มเพิ่มมาหนึ่งผืน เจียงหร่วนซามึนงงไปในชั่วพริบตา จากนั้นพลันปลื้มปิติขึ้นมา จุจุ ปากบุรุษนี่หนอ ตอนเช้ายังเกรี้ยวกราดใส่นางอยู่เลย ตอนนี้ไม่เพียงปล่อยให้นางนอนหลับในห้องหนังสือของเขา แต่ยังห่มผ้าให้นางด้วยทว่าพอเงยหน้าขึ้น กลับพบว่าในห้องหนังสือปราศจากเงาร่างของเซินจี้ไป เจียงหร่วนซารู้สึกหดหู่นิดๆ อย่างไม่ทราบสาเหตุ หนีไปไหนแล้ว คราวนี้เสี่ยวจินหลี่เองก็ตื่นตาม พอตื่นก็ร้องว่าหิว อยากกินหมี่เกา เจียงหร่วนซาอุ้มเสี่ยวจินหลี่ออกจากห้อง จากนั้นก็พบว่าชุนหัวกับฉิวฉือรออยู่หน้าประตู หลายวันมานี้ ระหว่างที่เสี่ยวจินหลี่พำนักอยู่ในจวนอ๋อง เซินจี้ไปมอบหมายให้พวกนางคอยดูแล เมื่อเจียงหร่วนซาเห็นคนคุ้นเคย ก็ยิ้มแย้มสั่งการตามจิตใต้สำนึก ชุนหัว คุณหนูหิวแล้ว เตรียมของกินมาหน่อยเถอะ ชุนหัวตอบรับทันที ห้องครัวเล็กเตรียมอาหารของคุณหนูไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ รอเพียงคุณหนูตื่น เจียงหรวนซาส่งเสี่ยวจินลี่ให้ชุนหัวพลางสั่งว่า เสี่ยวจินลี่ตามชุนหัวไป กินข้าวดีๆนะ อีกเดี๋ยวแม่จะไปหาเจ้า พูดจบก็หันไปถามฉิวฉือว่า ท่านอ๋องล่ะ ฉิวฉือชะงัก สีหน้าฉายแววขุ่นเคือง แต่ไม่นานก็กดข่มลงไปได้ ท่านอ๋องไปหาผู้หญิงคนนั้นที่เรือนปีกตะวันตกแล้วเจ้าค่ะ ฉิวฉือยังระลึกถึงนายเก่า ทนไม่ไหวจริงๆ ที่มีคนจะมาทำตัวเป็นกาเหว่ายึดรังนกกางเขนแล้ว พูดด้วยความชิงชังว่า หลายวันมานี้ท่านอ๋องไปหานางตลอด ผู้หญิงคนนั้นดีกว่าพระชายาของพวกเราที่ตรงไหน เจียงหร่วนซานิ่งค้าง ผู้หญิงคนนั้นที่เรือนปีกตะวันตก เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นคนที่ผู้อื่นกล่าวถึงกัน เซินจี้ไปเตรียมรับผู้หญิงคนนั้นเป็นพระชายารองหรือ เจียงหร่วนซาพลันอดรนทนไม่ไหวแล้ว นางถลกแขนเสื้อขึ้น พุ่งไปทางเรือนปีกตะวันตก เฮ้อ นางระเบิดโทสะขึ้นมา พลังรุนแรงมหาศาลปั่นป่วนปานน้ำท่วมโลก ชุนหัวกับฉิวฉือ เห็นนางเดินกระฟัดกระเฟียดจากไป ก็อดไม่ได้ต้องสบตากันแวบหนึ่ง หูหยินผู้ร่ำรวย รู้ชื่อของพวกเราได้อย่างไร จริงด้วย แถมไอความรู้สึกคุ้นเคยหน่อยๆนี่มันอะไรกัน ทว่าเสี่ยวจินลี่ไม่ปล่อยให้พวกนางคิดเยอะ องค์หญิงน้อยหิวโหย ย่อมเกิดเรื่องใหญ่ นางซบอยู่บนบ่าชุนหัวอย่างเศร้าสร้อย ดึงเสื้ออีกฝ่ายเบาๆ ฟันซี่น้อยแทะลำคอของชุนหัวงุบงับ ชุนหัวที่โดนนางแทะเล็มลำคอ หัวเราะออกมาทันที ตายแล้ว บรรพบุรุษน้อยของข้า ข้าไม่ใช่คอเป็ดนะเจ้าคะ จะแทะตามอำเภอใจไม่ได้ ฉิวฉือหัวเราะฮ่าฮ่าดังลั่น งานเลี้ยงตอนเที่ยงสนใจแต่เล่น ไม่ได้กินอะไรเลย คราวนี้คงหิวแย่แล้ว รีบพานางไปกินข้าวเถอะ ทางด้านเจียงหรวนซา เลื่อนขั้นกลายเป็นนักรบหญิงแล้ว นางเดินฉับๆอย่างรวดเร็วไปตามทาง คราวนี้เซินจี้ไปอยู่ที่เรือนปีกตะวันตก เลี่ยงไม่ได้ที่ชายหนุ่มหญิงสาวอยู่กันสองต่อสอง ฟืนแห้งปะทุไฟ พอคิดว่าเมื่อ3 ปีก่อน เขาเพิ่งได้ลิ้มลองเรื่องราวระหว่างชายหญิงเป็นครั้งแรก ก็ถูกนางทอดทิ้งไว้ด้านข้างแล้ว บางทีหนนี้อาจถูกร่างกายท่อนล่างควบคุม เจียงหร่วนซายิ่งคิดยิ่งฉุนเฉียว อดเร่งฝีเท้าไม่ได้ แม้ตอนนี้นางจะไม่มีสิทธิ์ไปจับชู้ แต่ดีร้ายอย่างไร ก็สามารถทำลายเรื่องดีๆของพวกเขาได้ นักรบหญิงรวนรวนยังมีเวลาอีก5 วินาที ให้ไปถึงสนามรบ ผลคือพอนางมาถึงเรือนปีกตะวันตก ก็เห็นเซินจี้ไป เดินออกมาจากห้อง เขากำลังจัดเสื้อผ้ายับย่นไม่เรียบร้อยของตนให้เข้าที่ พลางสั่งการเสิ่นเฟิงว่า
ส่งคนไปดูแลนางให้ดีๆ มีความต้องการอะไร ก็พยายามช่วยให้เป็นจริงสุดความสามารถ
ในสมองเจียงหรวนซาเกิดเสียงดังกำปนาตจบแล้ว นางมาช้าเกินไป นี่มันจังหวะที่เสร็จกิจแล้วชัดๆ นางยืนตกตะลึงอยู่สุดปลายทางเดิน ชั่วขณะนั้นไม่รู้ว่าควรเข้าไป หรือควรถอย รู้สึกเพียงว่ามีแห่งหนึ่งในทรวงอกที่เจ็บปวดรวดร้าวเป็นพิเศษ อยากร้องไห้จัง เสิ่นจี้ไปหันกลับมา ก็เห็นคนผู้นั้นมีน้ำตาคลอหน่วย ยืนอยู่ภายใต้แสงจันทร์ สายตาที่นางมองเขา มีทั้งความปวดใจ ความผิดหวัง และความขุ่นเคือง ความรู้สึกด้านลบเยอะเสียจนเสิ่นจี้ไปนับไม่หวาดไม่ไหว สรุปคือนางมองเขาเหมือนเขาทำเรื่องผิดต่อนางอย่างไรอย่างนั้นขมับเสิ่นจี้ไปเต้นตุบๆทันที เขายังไม่ทันคิดบัญชีกับนางเลยนะ นางทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หรือว่าไปได้รับความขุ่นเคืองมาจากไหน เสิ่นจี้ไปเดินเข้าไปหานางด้วยความฉงน ลองอย่างเชิงเรียก
ฮูหยิน
ฮูหยินกับผีเจ้าสิ หนนี้เจียงหรวนซาแค่อยากใช้กำปั้นต่อยหัวสุนัขของเสิ่นจี้ไปให้ระเบิด พูดดิบดีว่าอยู่ก็เป็นคนของนาง ตายก็เป็นผีของนางไม่ใช่หรือ ฮึ่อ ทำไมถึงปีนขึ้นเตียงผู้หญิงคนอื่นแล้ว น่าโมโหชะมัดเลย ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ